แฟนคลับใจฟูค่ะหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้เรียนกับครูบิ๊กภูมิรินทร์เป็นที่เรียบร้อยกลับบ้านมาพัฒนาตนเองไม่เคยหยุดค่ะ ต้องบอกว่าดิฉันได้แอบไปเห็นคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนะคะ ตอนประมาณช่วงค่ำนะคะ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะ ลงไว้ค่ำนี้มีใครมาบ้าง บ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ไปดูกันว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงล่าสุดหลังจากเรียนกับครูบิ๊กเป็นยังไงบ้าง ได้ยินว่าจึ้งเกิน จริงไหมปะ
คือทอดพี่น้อง
คิดฮอด
เขาว่าดังเดิ
ถูก นี่แหละ
เรียนเพิ่มเติมมาแล้ว
เรียนเพิ่มเติมมาแล้ว
ลายแมวเป็นเสือยาย
ลด
อันว่าความฝากไฟ
เลิศ
มันบ่มีมือสิ้นคันสิ้นนี่บ่เก่งแข็ง
เก่งมาก
ลาเพชรบานแพงวงลา
วู้
ได้ยืนหยัดนำมา
วู้
เป็นของตอนขันอ่อนแอว
โอ้โห
และเสือบ่ทิมลายแถว ได้ลบมุมเข้าทำคนแขวให้เราแหลม
ถูก
ลายางแนมขวาแนมซ้าย
นี่ล่ะ
เดินพังหาพังพาย
นี่
ขยายเจ้า
อุ๊ย โดตาโดน่ากลัวมากเมื่อกี้ เออเออโอ้โห
นี่ละสิ
นี่คือหลังจากเรียนจากครูบิ๊กใช่ไหมเนี่ย
ผู้มารินผู้ข้าน้อย
โอ้มาริน
อุ๋งอิ๋งรอ
อุ๋งอิ๋ง ถูก
อ่อนหมู่แฟน
ถูก
น้อง
ไอ้ถูก
โอ้ยนา
เก่งมาก
โอ้ยละนา
เก่งมาก มึงเออ
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ
ขนลุก
บ้านฮัก
คุณผู้ชม
เดินทางพวกหูหมูหูหยังมา
นี่คือ
นี่ละสิทางใหญ่ผู้มาเล่นผู้ข้าน้อย
นี่คือภาพของความปิติยินดีอ่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีมาก
เพิ่มเติมมาแล้ว
แล้วนางไม่ได้ฝึกแค่ทีสองทีนะ นางฝึกเอาเป็นเอาตายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดูดิ
อันว่าความฝักใฝ่มันบ่มีมือสิ้น
อันว่าความฝักใฝ่มันไม่มีมือสิ้น
นอนข้างบนก็ได้
เธอแล้ว
นอนเล่นข้างบนก็ได้
กลอนเนี้ยคือดีมาก
แต่ว่าถ้าฝนตกมันสิสาดเลย
อันอ่อ
ยุงมันก็มีแล้วล่ะต้องเอาพัดลมไปเปิด
ถูกต้องมา
และเสือบ่ทิมลาย
ก
ว่า
เสือบ่ถิ่มลาย
ข้างบนฝนตกนี่หลบบ่ได้เด้ฝนสาด
ครูบิ๊กเห็นครูบิ๊กต้องดีใจ
แล้ว
เราเป็นแฟนคลับเรายังดีใจเลยอะที่เห็นลูกสาวฝึกฝนตัวเองขนาดเนี้ยเนาะ
บ่แต่ว่าอ ย่ามีฝนนะ
ทุกคนจะบอกว่า
นี่ละสิทำใหญ่ อูมาเล่นคู่ขาน้อย
อันเนี้ย
อุ้งอิงรอ
เราเป็นแฟนคลับเรายังรู้สึกดีใจที่ได้เห็นลูกสาว
หมู่
ฝึกฝนตัวเองขนาดนี้อ่ะ ตลอดเวลาด้วยอ่ะเนาะ โอ้โห อุ๋งอิ๋งเก่งมาก
โอ้ยนา โอ้ยละนา
สุดยอด
อ่ะ
สุดยอด
อาจารย์เน่าว่าจะได้ไหมนี่
สุดยอด เก่งมาก
เริ่มเข้าใจ
We gotta streamline these ideas.
นี่ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆค่ะของคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะไปเรียนกับครูบิ๊กมาได้1วันถ้วน ปะ1วันถ้วนปะแล้วก็กลับมาค่ะแล้วก็เหมือนแบบมาพัฒนาตนเองหลังจากที่เรียนจากครูบิ๊กมาแล้วซึ่งกลอนลำเนี่ยเป็นกลอนลำที่ครูบิ๊กเพิ่งแต่งให้สดๆมาจากคลิปล่าสุดที่เราเพิ่งดูกันไปเลยด้วย แต่ว่าน้องกลับมาค่ะเราก็พัฒนาตัวเองอย่างดีมากๆทำให้เราเองก็รู้สึกดีค่ะ คำในกลอนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่าเนาะคนเรามันไม่สิ้นในการที่จะเรียนรู้แล้วถ้าวันนี้หนูไปเรียนรู้แล้วเราเองเป็นแฟนคลับอะภาพที่พี่อยากเห็นในชีวิตหนูคือภาพการตั้งใจเรียนการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นศิลปินน่ะเราได้เห็นสิ่งนี้อะคุณผู้ชม มันดีต่อใจเรามาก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 เลยทีเดียวเนาะแล้วก็มันดีต่อใจกว่าภาพที่น้องแบบไปเที่ยวไปนั่นไปโน่นไปนี่อะซึ่งเข้าใจว่ามันเป็นการพักผ่อนแต่ว่า หลายๆครั้งอ่ะเราเองไม่กล้าพูดเนาะว่าเราอยากเห็นน้องอ่ะไปฝึกฝนตัวเองมันเป็นช่วงเวลาของการฝึกฝนและวันนี้ได้รับครูที่ดีมาฝึกฝนขนาดนี้บ้านอยู่ใกล้กัน4กิโลอุ๋งอิ๋ง อยากให้หนูไปบ่อยๆนะบ้านครูบิ๊กไปเที่ยวเล่นก็ได้หรือว่าไป เรียนรู้ก็ได้ค่ะเพราะว่า วัยหนูยังเป็นวัยของการเรียนรู้และเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยไหมล่ะ ตอนเช้าไปเรียนตอนเย็นกลับมาร้องได้ขนาดเนี้ย เธอ มันคือความมหัศจรรย์มากเลยที่เด็กผู้หญิงคนนี้เกิดมาเพื่อร้องเพลงอะ แล้ว ต่อให้มีลำเพลินลำเดินลำกรลำทำนองขอนแก่นลำทำนองศรีสะเกษลำทำนองสระแก้วลำทำนอง โคราชลำทำนองสารพัดลำ นางก็ทำได้ทำไมนางจะทำไม่ได้เพราะ พื้นฐานนางมีพรสวรรค์กับการร้องเพลงอยู่แล้ว ฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ฝากอุ๋งอิ๋งด้วย เรียนเยอะๆ เรียนเยอะๆ แล้ววันหนึ่งหนูจะเจอทางที่ใช่ วิธีการในการเป็นศิลปินน่ะเกิดมาเพื่อที่จะตกแฟนคลับ ให้แฟนคลับมาตกหลุมรักเรา ถ้าสมมติว่า skill เรามากพอ คนเนี้ยตกหลุมรักชอบหนูในการร้องหนูร้องลำเพลิน อย่างพี่กระติ๊บเนี่ยชอบหนูร้องลูกทุ่งอะถูกปะ พี่กระติ๊บชอบหนูร้องลูกทุ่ง แม่แม่บางคนชอบหนูร้องลำเพลิน แม่บางคนหรือว่าพี่บางคนชอบหนูร้องลำซิ่งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว skill หนูอะหนูต้องเป็นพื้นฐานของการเป็นอาชีพศิลปินต้องเป็นคนเก่ง เก่งในการที่จะทำให้คนอะชื่นชอบ ในความสามารถ แล้วก็ชื่นชอบในพรสวรรค์ในชีวิตของเราให้ได้ ดังนั้นแล้วการฝึกฝนสำคัญมากค่ะกับอาชีพศิลปิน สิ่งที่พี่อยากจะบอกกับหนูว่า อย่าหยุดในการพัฒนาเลยนะลูก คลิปพวกเนี้ยพี่ดูได้ทั้งวันเลยนะลูกรู้ปะเพราะพี่ได้เห็นหนูฝึกฝนน่ะ พี่สามารถนั่งฟังหนูร้องเพลงได้ตลอด หรือหนูคิดกันง่ายๆเลย ที่หนูปล่อย คลิป TikTok มา สั่งผสมน้องฮักอะพี่เปิดฟังหนูทั้งวันทั้งคืนได้ เพราะอะไร เพราะเสียงหนูอะมันมีคุณค่ากับชีวิตพวกเรามาก แล้วถ้าสมมติว่าเราได้เอาช่วงบางช่วงของการรอการเรียนของหนูอะ มาฟังในชีวิตของเราอะเปิดวนๆแบบเนี้ยทำไมเราจะไม่ตกหลุมรักหนู อยากให้หนูแบบอัดคลิปลงเยอะๆ อ่ะเพลงนี้หนูชอบหนูก็ลองร้องมา พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนพร้อมที่จะปั่นวิวปั่นคลิปอยู่แล้วนะคะ ยังไงท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้หนูมีความสุขแล้วก็ ไม่อยากให้หักโหมกับการเรียนละกันแต่ถ้าหักโหมแล้วเพื่อเป็นผลลัพธ์ที่ดีก็ให้หักโหมนะลูก <laughs> สู้ๆโอเคสู้ๆนะ บ๊ายบาย